สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของจุดแดง channel นะครับ แต่เปลี่ยนชื่อช่องนะครับเป็นครูสอนคอมนะครับ จากนี้ก็สามารถ search ได้ชื่อเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ครูสอนคอมนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่งคำสั่งหนึ่งเมนูหนึ่งใน Microsoft Office Word ว่าเอ้ยมันอันนี้มันน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับติวเตอร์หรือว่าคนที่จะเขียนสูตรต่างๆของคณิตศาสตร์ก็ดีของฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรก็ดีครับที่เป็นสูตรเราก็สามารถจัดการได้ง่ายกว่าปกตินะครับมาดูเลยนะครับ Microsoft Word คลิกเข้าไปอ่ามันก็จะมีหน้าตาไม่ต่างจากเวอร์ชันอื่นนะครับเวอร์ชันนี้ผมก็จะใช้เป็นเวอร์ชันของ Microsoft Office สองพันสิบหกนะครับ เลือกเลยนะครับเอกสารเปล่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวคลิปมันจะยาวปกติแล้วมันก็จะมีเมนูแทรกเมนูออกแบบเค้าโครงอ้างอิงนะครับจดหมายพวกนี้นะครับปกติแล้ววันนี้ผมก็เคยเห็นเห็นแวบๆนะครับเป็นเมนูในการวาดนะครับเห็นไหมครับนี่เมนูในการวาดซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นในเวอร์ชันต่ำกว่า สองพันสิบหก มันจะมีเมนูนี้ไหมนะครับเอามาดูเลยนะฮะช่องแรกนะครับหมวดแรกเป็นหมวดเครื่องมือที่เป็นของยางลบนะครับ ส่วนที่สองที่เป็นช่องที่สองตัวนี้มันก็จะเป็นหมวดของปากกาซึ่งมันมีหลายแบบหลายสีหลายไฮไลท์ให้ดูแล้วก็ส่วนที่สามก็คือการแปรงนะครับส่วนที่สี่สุดท้ายเลยเป็นพื้นที่ของการวาดมันเป็นไปได้ไงครับ Microsoft Office Word เนี่ยมันสามารถวาดรูปได้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับเอ่อถ้าเป็นส่วนของติวเตอร์นะครับติวเตอร์ก็จะอ่าเดี๋ยวมาดูหน้าแรกก่อนเนาะถ้าอ่าเวลาการติวไปเนี่ยมันก็จะมีการทำไฮไลท์หรือว่ามีการการเขียนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะอ่าผมจะให้เห็นตัวดินสอหรือปากกาตัวนี้ก่อนอ่าตัวแรกเลยนะครับปากกาตัวนี้ซึ่งตัวตัวแรกเนี่ย เราสามารถคลิกตัวนี้นะครับมันก็จะมีไฮไลท์อ่ามีค่าเริ่มต้นเป็นสีแบบนี้เหมือนสีสายรุ้งหรือเหมือนเหมือนท้องฟ้าที่ตอนค่ำคืนนะครับเห็นไหมตอนนี้ เรามันสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้สีไฮไลท์เป็นสีตัวไหนบ้างนะครับเนี่ยสีเพิ่มเติมอันนี้สีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะมีตัวสีเพิ่มเติมนะครับคลิกเข้ามามันก็จะสามารถเลือกสีได้เลยอ่ะผมคลิกกลับมาดูใหม่นะครับผมจะใช้เป็นไฮไลท์ตัวตัวตัวนี้แล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีอ่าเลือกสีเสร็จนะมันก็จะมีความหนาของเส้นที่เราทำอยู่นะครับมันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าระดับขึ้นไปนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่าผมเลือกเสร็จปุ๊บผมมาลองมาทำไฮไลท์เห็นนะครับเนี่ยเห็นนะสามารถวาดได้เลยนะครับนี่ไฮไลท์ได้เลยนะครับมันก็เหมาะกับอ่าคอมพิวเตอร์หรือว่าสอนออนไลน์นะครับที่จะมีการไฮไลท์หรือว่ามีการเน้นคำให้นักเรียนได้เรียนกันนะฮะมันดูที่สองตัวที่สองก็ไม่ต่างนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยหรือเลือกสีธรรมดาอันนี้ก็ทำไฮไลท์ธรรมดาไปอ่าใน Microsoft Office Word มันทำได้ขนาดนี้เนาะมาดูอันนี้ไม่ใช่ปากกาอันนี้คือดินสอนะครับดินสอลองวาดดูเนาะดินสอก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเส้นบางๆซึ่งดินสอมันมี option เหมือนกันไหมเนี่ยมีเส้นใหญ่เหมือนกันอ่าสามารถอ่าระบายได้เลยอ่าอันนี้เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับจริงๆแล้วมันก็มีสาม สามหัวเนาะอ่าดินสอปากกาแล้วก็ปากกาเน้นข้อความนะครับเน้นความมันสุดท้ายอ่ะคลิกตัวนี้นะครับเน้นข้อความอ่าคลิกปุ๊บอยากเป็นเน้นข้อความหรือไฮไลท์เป็นสีอะไรผมใช้เป็นสีเหลืองก่อนนะเห็นไหมทำไฮไลท์ได้ปาดไฮไลท์ได้เห็นไหมครับ อ่าโอเคอ่ามาฝั่งของการแปลงนะครับ การแปลงตัวนี้มันก็จะเป็นการเขียนในส่วนของสูตรคณิตศาสตร์นะครับ มันก็เห็นอยู่แล้วครับการการแปลงหมึกเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ก่อนเนาะวาดเสร็จก็ต้องลบเป็นนะครับเนี่ยอย่างลบคลิกปุ๊บแล้วก็เรามาคลิกที่เส้นมันก็จะหายไปเลยนะ ง่ายๆนะครับ แต่บางโปรแกรมนะครับเมาส์ของเราก็จะเป็นรูปยางลบนะ แต่ Microsoft Word ก็จะเป็นเมาส์ธรรมดา เราแค่คลิกเส้นที่เราวาดมันก็จะหายไป อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาในส่วนของแปลงหมึกเป็นสมการทางคณิตศาสตร์กันบ้างนะครับ อ่าเห็นไหมครับพอคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าในการวาดในการเขียน สูตรคณิตศาสตร์นะครับมันบอกว่าเขียนนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ที่นี่นะครับเห็นไหมอันนี้ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เมาส์ปากกานะครับไม่ได้มีแพดอะไรที่ในการวาดผมใช้เมาส์อย่างเงี้ยมันก็จะเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยดูนะ อ่าผมนี่เขียนเลขสองนะปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยตัวอย่างข้างบนตรงนี้ใช้ในการเขียนนะข้างบนเป็นตัวอย่างสองบวก เจ็ดอ่าเห็นไหมครับได้แล้วอันนี้เขาบอกว่าเลขง่ายๆเดี๋ยวผมผมล้างก่อนเมื่อกี้มันง่ายไปถ้าถอดรูทนะครับอ่าเครื่องหมายรูทอย่างเงี้ยอ่ารูทสองปุ๊บอ่าเห็นครับนี่คือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์มันทำได้หมดเลยแต่มันจะมีปัญหาตรงเลขหกนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูหน่อยขอล้างนะตรงเลขหกเนี่ยดูนะนะครับมันจะมองเป็นตัว B หรือตัว G ไปนะครับเลขหกมันจะไปหาตรงนี้ถ้าแต่ถ้าเราใช้ถ้าเราเขียนตัวเดียวขอขอใหม่นะถ้าเราเขียนตัวเดียวเนี่ยมันจะมองเป็นตัว B หรือตัว G ไปนะครับแต่ถ้าเราเขียนสองตัว อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอ่าเลขหกเห็นไหมเป็นตัว B ใช่ไหมแต่ผมใส่เป็นเลขศูนย์เข้าไปปุ๊บเป็นหกสิบนะ ถ้าเขียนตัวเดียวมันจะมีปัญหานะครับแต่ถ้ามีแพดมีอะไรก็โอเคดูนะฮะ เลขเศษส่วนได้ไหมหนึ่งส่วนเจ็ด อ่ะเห็นไหมได้เหมือนกันนะครับสมมติว่าเราได้แบบนี้เลยนะเราอยากเอาไปทำใน Microsoft Word ทำยังไงแทรกครับเห็นไหมจบเรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับเหมือนเหมือนการเขียนแถบสูตรธรรมดาธรรมดาของสมการเลยนะครับอ่ะเพิ่มอีกนะครับผมเพิ่มอีก เพิ่มเป็นอ่า อ่ะรูท สองส่วน รูทสาม เห็นไหมครับได้เลยแทรก นะฮะสมการได้เลยครับ โอเคตัวก็ถือว่าในคำสั่งนี้มันเขาทำมาตอบโจทย์ได้ได้สะดวกสบายกับการเขียนสูตรด้วยนะครับเราไม่ต้องไปเข้าสูตรที่อ่าที่เขาเซตไว้ให้เราเขียนเลยครับโดยเฉพาะใครที่มีปากกาหรือมีแพดที่ใช้ในการเขียนมันจะดีมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของพื้นที่วาดรูปนะครับอ่าผมวาดเนาะอ่าสามารถวาดยังไงก็ปากกาพื้นฐานพวกนี้มาทำเป็นมาวาดเป็นไฮไลท์ได้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว เป็นไฮไลท์เนาะเป็นสีเขียวก็วาดได้เลยเป็นดินสอวาดได้ตัวไฮไลท์เป็นหัวกลมนะครับได้ได้ได้หมดเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยกด enter นะมันก็จะทำการอ่ามันก็จะเหมือนเหมือนกับรูปเลยครับเราจะจัดยังไงอ่ะทีเนี้ย นะครับมันก็จะเป็นส่วนใครส่วนมันอยู่เดี๋ยวเราจัดเราขยายแบบนี้นะ ทะลุผ่านนี่ครับสามารถยกได้นะครับเหมือนรูปปกติธรรมดาที่อยู่ใน Microsoft Word เลยนะครับทีนี้ขอไปดูในส่วนของเนื้องานจริงนะครับเดี๋ยวผมไปที่ไฟล์แล้วก็ผมมีข้อความชุดหนึ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราทำงานจริงกับไฟล์เอกสารจริงนะผมมีข้อความชุดนี้เข้ามานะฮะเดี๋ยว enter ลงมาเพื่อที่จะแทรกนะครับมาที่วาดก่อนนะมาดูการไฮไลท์ก่อนนะผมจะไฮไลท์สีเหลืองนะนี่เลือกนะเราก็สามารถทำไฮไลท์ได้เลยหรือว่าปากกาตัวนี้มันหัวมันมันค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็ลดลงมาครับมามา นี่ครับมันเหมาะตัวนี้ชุดนี้เหมาะสำหรับติวเตอร์หรือว่าติวเตอร์ต่างๆนะครับสามารถทำไฮไลท์แบบนี้ได้ด้วยเลยนะครับก็สอนไปก็วาดไปเขียนตัวอักษรไปอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนต่อไปหลังจากที่เราทำไฮไลท์หรือวาดดินสอใน document ของเราเสร็จแล้วเนี่ยนะมาดูที่การเขียนสมการนะครับอ่ะมาดูผมใส่ root สองบวก เจ็ด คูณอยู่กับ อ่าเป็น x นะเป็น x ไปเนาะเอาใหม่นะ ครับอ่ะ คูณนะครับเครื่องหมายคูณใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับคูณเป็น x คูณอยู่กับสองได้ไหม อ่าคูณอยู่กับสองอย่างนี้ก็แทรกเข้ามานี่ครับมันก็จะเป็นสูตรของสมการตัวนี้เนาะเห็นไหมแล้วก็สามารถขยับได้ถ้าเป็น อ่าแบบเค้าโครงแบบนี้นะครับมันก็ขยับได้เลย นี่อ๋อตัวนี้เป็นของตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้นะครับเป็นสูตรของคณิตศาสตร์นะครับ โอเคมันก็จะเหมือนกับ ที่เราเข้าไปสูตรในในการเรียกใช้ของสมการทางคณิตศาสตร์เนาะอ่าเสร็จเรียบร้อยทีนี้ผมจะทำในส่วนของวาดที่ อ่าเป็นรูปวาดแบบนี้นะครับเห็นไหมเป็นรูปภาพพื้นที่ในการวาดผมจะวาดแล้วนะอ่าว่า เลือกเลือกไฮไลท์ก่อนไฮไลท์วาดก็ได้หรือว่าคุณจะใช้เมจิกพวกนี้ไม่ชอบสีก็เปลี่ยนได้ อ่าผมเป็นสีของท้องฟ้าตัวนี้เลยกันนี้ครับวาดวาดอย่างนี้เลยอ่าวาดเสร็จเรียบร้อยกด enter นะครับนะมันเราก็จะได้ชุดนี้ออกมาถ้าอยากขยับนะครับก็เลือกตัวนี้จบ นี่ขยับได้เลยนะครับนี่ มาดูในการวาดรูปถ้าเป็นลักษณะที่เราใช้ปากกาปากกาหรือแพดนี่นะครับในการวาดนะอลองดูนะ ผมจะวาดรูปทรงต่างๆนะครับผมวาดรูปสามเหลี่ยม คลิกตัวนี้ก่อนนะแล้วก็วาดรูปสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยตัวนี้มันจะเป็นการแปลงหมึกเป็นรูปทรงต่างๆนะถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับวาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะปุ๊บอ่าเห็นไหมมันมันได้เลยนะครับได้เลยแต่ถ้าหมึกมันใหญ่ไปใช่ไหมอ่าแล้วก็อย่างนี้เลย ผมจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วกัน อ่านี่ครับได้เหมือนกันเห็นไหมครับมันจะแปลงรูปร่างให้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ทันเอาใหม่นะครับการแปลงรูปร่างจริงๆอ่าเราติ๊กออกติ๊กออกก่อนนะอ่าเราเลือกปากกาหรือพวกนี้ครับเลือกเลือกดินสอหรือเลือกปากกาตัวนี้ได้เลยนะครับเลือกสีก่อนแล้วก็เลือกไซส์อืมเลือกไซส์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา อ่ามาติ๊กตัว อ่าแปรงหมึกนะครับอ่าคลิกเสร็จครับผมก็จะวาดแล้วนะอ่าสามเหลี่ยมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมได้เลยครับสามเหลี่ยมได้เลยอ่ะโอเคนะครับก็ในเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของตัวคำสั่ง Microsoft Word โหมดของการวาดนะครับมันก็ผมก็ขอจบการบรรยายหรือว่าการแนะนำหรือว่าการสอนแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนช่องจากจุดแดง Channel เป็นครูสอนคอมนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ